สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมืดบ่จ้า มืดอยู่เด้อเนี่ย มืดแหน่จักหน่อยเนาะ ลูกก็ว่ามืดอยู่ เออมืดอีหลีอะล่ะ เฮ็ดจั่งใดซั้นล่ะมันมืดเนาะ หน้ามืดเลยเด้อจ้ะ มาอีกแล้วเมนู <laughs> ขนมหวาน มื้อนี้สิเปลี่ยนบ่แม่นถั่วตัด แต่ว่าจะเป็น ธัญพืชหลายๆอย่างรวมกัน มีแคนเบอรี่ มี อ่ะเขาเอิ้นหยังบลูเบอร์รี่ มี อ่า เม็ดฟักทอง แล้วก็ อันนี้ อันนี้น่าสิเป็น ไอ้เม็ดอันนั้นบ่ ฟักอะจ้ะ ลูกฟักอะแหม บ่แม่นฟักยูเด้อ แล้วก็มีอัลมอนด์ อือฮึ สตรอเบอรี่ แล้วก็ อันเหลืองๆนี่อิหยังนะจ๊ะ ก็จำชื่อบ่เบิดดอกจ้ะ รู้แต่ว่ามันเป็นธัญพืชแล้วก็เป็น เอาคือเปิด อ๋อ ปิดบ่สนิท ร้านอันนี้แหม สั่งมาจากใน YouTube โอ๊ย สั่งมาใน Facebook จ้ะ มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ สี่ร้อยกว่าบาท สองได้สองกระปุก แล้วก็ เฮ็ดคือเก่าจ้ะ น้ำตาล บ่แม่น อันนี้บ่แม่นน้ำตาลเด้อ อันนี้เป็นข้าวจ้ะ ข้าว ข้าวน้ำเชื่อมที่หนูเฮ็ดเอง ไผบ่มีก็ ไปใส่น้ำเชื่อม แต่นี่รู้สึกว่ามันสิดีต่อ สุขภาพหลายกว่าน้ำเชื่อม แบะแซ่ แบะแซ่ อืม ใส่ ใส่ช้อนหนึ่ง มันสิออกมาเป็นจั่งใดอันนี้ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งลองเฮ็ดเทื่อแรกจ้ะ เรา เรา เราจะบ่ใส่แบบแค่ถั่ว เราจะใส่ ใส่แบบ เป็น คล้ายๆว่า ธัญพืชรวมเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดยากนะ ก็ต้องใส่ให้มันครบ เอามาให้มันเบิดเทใส่ เอาน้ำมาเทใส่ น้ำกินนะ แล้วก็ กาแฟเบิดแล้วเหลือน้ำเปล่าจ้ะ เปิดเตา ใช้ไฟอยู่ที่ ความแรงอยู่ที่แปดร้อยค่ะแปดร้อยบาท ทีนี้ เขาบอกว่ามันโต หนูคิดว่ามันคงไม่ใช่เกรดที่ดีมากเท่าไหร่นะถ้าอยาก เอาดีๆคิดว่าราคานี้มันก็ กลางๆนะถ้าแพงก็นี่ก็อาคุณภาพก็น่าสิดีกว่านี้เนาะ บ่เป็นหยังหรอกจ้ะ เอาว่าแต่เฮาซื้อกำลังเฮาซื้อไว้แต่ว่ามันเป็นประโยชน์มีประโยชน์ ก็ดีแล้ว เนาะ บุ้ย คือเว้าคือนางเอกแท้วะหน้าอยู่นี่คือใสแท้ อยู่นี่คือมืดหัวแท้ อย่าลืมคนเด้อจ้ะมันสิไหม้ มองกี่ขวางอ่ะหอมไปเบิดเฮือนเลย ลืมเตรียมมัน ลืมเตรียมเขียง ต้องใส่เขียงจ้ะ เขียงก่อน เขียงก่อนละ กุยช่าย จ้ะ เฮียเฮีย เบิ่งหนูสิพามาเบิ่ง ซ้ำใดซ้ำใดจังว่าพอเนาะ เนี่ยจ้ะ มันจะขึ้นเป็นฟองจังซี้พอพอได้แล้วเนี่ย ฟองใหญ่ๆเนี่ย เนาะเนี่ยค่ะก็เอาถั่วเราลงไปเลย ปิดเตาเลย หลายกว่านี้มันก็สิไหม้แล้ว ใส่อันนี้ไปเลยจ้ะ ถั่วรวมเรา มาใส่สองช้อน สิเติมเม็ดฟักทองไปอีก ใส่ถุงให้มันเบิด เอาไว้หน่อยนึง เอาไว้ใส่ปลาจ้ะ แล้วก็ อาจจะเป็นเม็ดงาจ้ะ เม็ดงานี่ลงใส่ไอ้นี่เลย ใส่ไอ้ช้อนเหลืองอะจ้ะ เอาบัดนี้ก็สิ เอาลง หวานก็ได้น้อยได้จ้ะแต่เสียดาย หูดออกให้มันเบิด น้ำตาลมันอมความร้อน นี่ล่ะจ้ะเตรียมเสร็จเลยอะ แต่ต้องมีอันนี้เด้อ กระดาษเบเกอรี่จ้ะ มันจะบ่ติดน้ำตาล ซื้ออยู่ไสก็มีดอก ช็อปอยู่ไสก็มีจ้ะ นี่เอาโลด นี่ก็สิได้ประมาณนี้ให้หมู อุ้ยหอม หอมเนี่ย พี่จูบะ ถ้าพี่เคดูฝากบอกแกเนี่ยซื้อแบบเนี้ย มาให้หนู กระปุกเดียว ซื้อมาให้หนูกระปุกเดียว แล้วหนูไปเอาแล้วหนูมาทำให้หนูคิดค่าทำร้อยหนึ่ง อ่า หนูทำให้หมดกระปุกเนี่ย หนูคิดค่าทำร้อยเดียว เอาไหมถ้าเอาก็ ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่เจอกันก็ซื้อไว้ให้หนูเลยเนี่ยแบบเนี้ยไม่ไม่แพงเลยพี่ ได้สองอันอ่ะสี่ร้อยหรือไม่พี่ซื้อกระปุกเดียวก็ได้สองร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าบาท ซื้อทิ้งไว้แล้วหนูไปหนูเอามา เนี่ย มันบ่แม่นว่าสิได้หลายเด้จ้ะที่เห็นหนูเทๆลงไปนะเนี่ยมันได้แค่ได้ซ้ำเนี่ย สมมุติว่าหนูตัดเป็นบ่ตอนซ้ำเนี่ยหนูสิไปขายเท่าไหร่ สี่สิบบาทโอ้หนูขายบ่เป็นน่ะสี่อ่ะสมมุติว่าสี่สิบเนี่ยกะแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าสิได้อยู่ห้าตอนเอา คุ้มทุน คุ้มทุน บ่ได้ซ้ำจ้ะเพราะว่าไหนก็ต้องมาแต่งขอบอีกบ่ได้ซ้ำดอกได้อยู่ประมาณ กะเอาเนาะตัดมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้าตอนแต่ว่า สิเป็นชิ้นละสามสิบมันก็บ่คุ้ม แม่นบ่หนูก็จักสิเฮ็ดจั่งใด บอกเจ้าของแนวใดคนที่ว่าสิเฮ็ดได้แต่หนูเฮ็ดบ่ได้ หรือว่าก็ต้องไปลด ไปลดไอ้เกรด เนี่ยต้องลดเกรดลงอีกใส่แบบถูกถูกจั่งซี้หนูก็เฮ็ดบ่เป็น คือเวลาเฮ็ดหยังอยากให้คนกินก็ อยากเอาแนวมันดีดีแหน่จักหน่อยจ้ะถ้าถูกหลายก็คือจั่งเราคิดเห็นเวลาเรากินมันโอ้ มันก็บ่แซ่บอะนะจ๊ะมันจะเป็นจั่งใด เนาะ ก็เลยว่าบ่เฮ็ดบ่แม่นหยังเดะ เดี๋ยวจ้ะถ้ามันเหลือ เอาน้ำกินเทแล้วก็เดี๋ยวมันก็สิร่อนออกมานะเขาก็เอาใส่แก้วเป็นเอ่อเป็นเครื่องดื่มเข้าไปจ้ะหนูก็จะใส่เป็นเป็นแบบนะเป็นเป็นถั่วรวมอยู่ในท็อปอ่ะ สองร้อยกับสามร้อยสามร้อยหรือเปล่าเนี่ยแหละประมาณเนี่ยจะสามร้อย เนี่ยถุงหนึ่งสิได้อยู่ประมาณสามสามช้อนเนี่ยสามช้อน ก็เฮ็ดได้จ้ะ ก็เฮ็ดได้หรือว่าถ้าพี่จะซื้อพี่เก๋บอกเราหรือว่าถ้าเราเบิ่งอยู่ถ้าพี่เก๋เบิ่งอยู่ซื้อแบบนี้มาก็ได้ซื้อทิ้งไว้แล้วหนูเฮ็ดให้ เจ้าซื้อมาเจ้าออกเงินเองแต่ข้อยสิคิดค่าเฮ็ดร้อยเดียว น้ำน้ำเชื่อมของข้อย น้ำน้ำเชื่อมเป็นของของหนูเอง สิเอาอันนี้เฮ็ดให้บ่เอาน้ำบ่เอาน้ำเชื่อม เอาเป็นน้ำแบะแซเฮ็ดให้เลยของดีดีบ่ ดีต่อสุขภาพเลย เนี่ย พอพอเราเฮ็ดถ้าเบิ่งน้ำตาลกะคันคันน้ำตาลเรามันบ่ทันได้ได้เซ็ตตัวได้ที่บ่ทันได้ได้อันนี้จ้ะเวลา คือจั่งรอบก่อนหนูเฮ็ดน่ะหนูก็บ่ทันเฮ็ดคล่องปานใดแต่ก็พอจะรู้แล้วว่าถ้าน้ำตาลเรามันบ่ทันได้ได้คือเมื่อกี้ ที่หนูให้เบิ่งอะคือโอเคเนี่ยเวลาเราเฮ็ดออกมาจั่งซี้มันมันมันจะบ่เป็นเละๆมันจะบ่เป็น แบบยืดๆหลายคือคาราเมลหลายมันจะมันจะค่อนข้างแข็งแหน่จักหน่อยแต่มันจะเกาะตัวกันดีคันน้ำตาลเรามันบ่ได้ที่มันสิเป็นแบบบ่ติดกันน่ะ เออมันสิเป็นคือแบบ บ่เหนียวมันบ่แน่นน่ะเออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะเอาให้มันแบบนี้เลยคือหนูเฮ็ดอะให้มันน้ำตาลมันขึ้นมาเป็นแบบเป็นแพเป็นฟองแพออกมาใหญ่ๆอะแล้วเราค่อยเอาของปิดเตาเลยจ้ะแล้วก็เอาลงไปโคๆแล้วก็เอาลงมา เฮ็ดจั่งซี้เลย บ่ต้องซื้อเขากินดอกคันมีเวลาเฮ็ดกินโคตรง่ายเลยจ้ะ บ่พอสะ <laughs> หนูเฮ็ดบ่พอสิบนาทีก็ได้กิน ถั่วตัดเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดเนาะมันสิคล้ายกันว่าแบบถั่วตัดโบราณบ้านเรานั่นน่ะ แต่น้ำตาลหนูยังบ่ทันได้เคยแบบเฮ็ดเอาน้ำตาลมาเชื่อม เป็นน้ำตาลก้อนอะจ้ะ บ่รู้ว่ามันมันสิต่างกันบ่กับเราเฮ็ดน้ำแบบน้ำแปะแซะแบบนี้ แล้วก็ตัดลงไปถ้าถ้าเราเราคิดว่าเราเฮ็ดได้ที่อะเวลาเราตัดแบ่งชิ้นออกมามันก็จะมันก็จะบ่เหนียวหลายแหมจะบ่ยากเลยจ้ะ มันก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลยเนี่ย เห็นบ่ คันคันน้ำตาลมันบ่เหนียวมันบ่ได้ที่ มันก็สิหยด <laughs> นะคะมันก็สิหยดไปหยดมามันก็บ่เซ็ตโตจ้ะ เพราะว่าหนูเอามาพัน หนูเป็นคนบ่ค่อยมีหัวศิลปะเด้อ สิให้มาห่อมาเฮิงงามๆประดิษฐ์ประดอยนี่มันบ่เป็นจ้ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเราก็เก็บไปเลย สิ่งกะว่ากินคำหนึ่งอิ่มอะ เก็บไปเลยค่ะ ห่อไปเลย พันไป ใครอยากตัดตอนน้อยๆเอาไว้กินคือลูกอมก็ได้จ้ะเราก็สิเอาไปเก็บ ไว้จั่งซี้เลย อืม แซ่บ หอม กิน รอบนี้ใส่งาหลายกว่าเพื่อกินงานี่โดดเลยจ้ะเพราะว่างาหนูเพิ่งจะคั่ว มา งาเนี่ย คั่วเองเลยล่ะซื้อมาหนูซื้อมาของไอ้ไร่ไร่ทิพย์น่ะ คั่วมันเทื่อเดียวไปเลยใช้ไฟประมาณแปดร้อยกว่าคั่วจะทิ้ง คนๆๆหอมสุดยอดเลย แซ่บมื้อก็หนาตัว ตอนแรกหนูคิดว่ารสชาติมันสิออกมาบ่ค่อยโอเค อืมจะบอกเลยว่าแบบเนี้ย หนูรู้สึกว่าแซ่บกว่าเอาถั่วอันนั้นเฮ็ดหรือว่ามันอาจสิมีสตรอเบอรี่มีหยังหลายกว่าหรือเปล่าอืมอันนี้แซ่บจ้ะ โอเคเลย สมมุติว่าชิ้นละสามสิบ สิบสองชิ้น ปะเนี่ยตอนก็บ่ส่ำกัน ตอนตอนน้อยตอนใหญ่ก็บ่ส่ำกันทั้งหมดเนี่ยหนูตัดไปแบบตามประสาหนูน่ะสิบสองตอนสมมุติว่าสามสิบ สามร้อย สามร้อยกว่า ถ้าคันขายก็อาจสิตัดตอน กะให้มันดีกว่านี้ค่ะแต่ว่า เบิ่ง อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็น้อยแต่คันนั้นตอนละสามสิบหนูว่ามันแพงใจหนูนั่นเนี่ยขายซาวบาท ถ้าขายซาวบาทสมมุตินะซาวบาทได้สิบชิ้น สองหนึ่งสอง ได้สองร้อยหาขึ้นลูกกาเลยถ้าสินละยี่สิบมันได้สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวขอไปคิดเบิ่งก่อนจ้ะ ขายไผบ่แม่นสิมีแต่พี่เก๋กับพี่จุ๊บมาซื้อกินน่ะ เก็บแล้วไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่